ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้บ้านสวนออมสินก็พาเข้ามาในสวนนะครับ ยามเช้านะครับผมวันนี้ผมให้น้ำนะครับผม ก็ ถือโอกาสเข้ามา ถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับว่าที่ผมได้เล่าไปนะครับ เกี่ยวกับ หัวน้ำอันใหม่ของผมนะครับ ผมพยายามถ่ายย้อนแสงให้ชมนะครับ ก็จะได้เห็นรัศมีของ ละอองน้ำนะครับผมที่ เขาได้พ่นออกมาที่ผมบอกว่ามันเป็นสเปรย์นะครับ เป็นหัวมินิสเปรย์นะครับ อัตราการให้น้ำนะครับ100 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ค่อยถึงนะครับ100 ลิตร อาจจะอยู่ที่ประมาณ70 ลิตร 60 ลิตร 70 ลิตรต่อชั่วโมงครับ มันอาจจะอยู่ขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มด้วยนะครับ แต่ แรงดันของปั๊มเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเหลือๆอยู่นะ ตอนนี้ผมต่อ สปริงเกอร์นะครับ แบบปีกผีเสื้ออันใหญ่อะ เพิ่มไป2หัวแรงดันยังไม่ลดลงเลยนะฮะ ก็แสดงว่าเขาทำงานเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ 60 ลิตร 70 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมว่าประมาณนั้นเนาะ แต่ให้ละอองละเอียดเป็นฝอยดีนะครับ แล้วก็ทั่วโคกนะครับ ลงทั่วโคกเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ แต่ว่า อาจจะ ใช้เวลาในการ ลดน้ำเยอะไปสักหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับหัวน้ำเขาก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงแล้วกัน เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์180 องศานะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม แต่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทุเรียน ที่มีอายุสัก1ปี2ปีขึ้นไปแล้วสักเท่าไหร่นะครับ ทุเรียนเล็กๆอย่างเงี้ยพอได้อยู่นะครับ ทุเรียน 7-8 เดือนอะไรเงี้ยครับ เริ่มแรกปลูกมาอย่างเงี้ยอาจจะดีหน่อยนะครับ น้ำอาจจะเพียงพอแต่ถ้าเกิด ทุเรียนโตแล้วเนี่ยต้องการน้ำเยอะขึ้นเนี่ยผมว่าไม่เหมาะสมนะครับ เราต้องใช้เวลาลดนาน 3-4 ชั่วโมงอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับ ปั๊มเราก็ ไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมใช้ปั๊ม ไดโวนะครับ350 วัตต์นะครับ สูบมาจากบ่อที่อยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆนี่เองครับ เนี่ยเห็นบ่อ ใครติดตามคลิปเก่าๆผมก็จะรู้ว่าบ่อผมอยู่ตรงนี้เอง บ่อเก็บน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้นี่แหละ ก็สูบขึ้นมานะครับ สูบขึ้นมาผ่านท่อ 1.5 นิ้วขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ซอยเป็น4แถวนะครับผม 4 หุ่นประมาณ4หุ่นนะครับซอยมาตามแถวเนี่ย4แถวแถวละ4หัว4หัว5หัวนะครับผมปลูกไว้ประมาณ 14-15 ต้นนะครับผมก็ได้แรงน้ำที่โอเคอยู่หัวทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่า หัวเขาให้น้ำน้อยเองนะครับสังเกตดูนะนี่ดูมีลมพอมีลมปุ๊บปลิวเลยไหมนุ่นปลิวไปนู่น แต่เขาระเหยแบบนู่นปลิวไปนู่น ละอองให้ความชุ่มชื้น ได้ดีนะครับในสวนเนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีความชื้นสัมผัสขึ้นดีนะครับ แต่มันอาจจะซึมลงดินช้านิดนึงนะครับผมก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับวันนี้ เช้านี้ก็ผมตั้งใจจะให้เข้ามาดูหัวน้ำนะครับเผื่อ พี่ๆนะครับจะเลือกใช้นะครับก่อนจะ บางท่านกำลังเตรียมแปลงปลูกเนี่ยเลือกใช้หัวมินิสปริงเกอร์ยังไง นะครับหรือจะเป็นหัวบากไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะเป็นหัวบากที่ว่ามันกินน้ำประมาณ160ลิตรต่อชั่วโมงอ่ะ ผมมีแต่มันอยู่โซนนู้นนะฮะต้องเดินไปดูนะครับอันนั้นจะให้น้ำเยอะ ถ้าปั๊มดีๆนะครับปั๊มแบบ1แรง2แรงเนี่ยเขาจะอัดเป็นฝอยละเอียดดีอันนั้นคือเหมาะสมกับทุเรียนเลยนะครับได้ถึงทุเรียนเล็กปลูกใหม่ไปจนถึงผมว่า2ปี3ปีอ่ะ2ปีแหละยังไม่ต้องเพิ่มหัวเลยนะครับก็ยังพอได้ นะครับแต่นี่ผมปั๊มผมเล็กนะครับถ้าเกิดว่าผมจะใส่หัวบาก ที่เป็น160ลิตรทั้งหมด 14-15 ต้นเนี่ยผมจะต้องเพิ่มปั๊มนะครับอาจจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น1แรงถึง1แรงครึ่งเพื่อจะให้ดันหัวน้ำให้มัน เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ใช้เวลารดน้ำก็ 15-20 นาทีอย่างเงี้ยก็เพียงพอ นะครับ แต่ก็ ยังนะครับยังไม่สะดวกที่จะซื้อปั๊มใหม่เพราะว่าตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะตัวนี้มันพังก็คงซื้อใหม่นะครับอาจจะต้องไปถึง1แรงถึง1แรงครึ่งแล้วก็ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับระบบท่อมันมีหมดอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนแต่หัวอย่างเดียวก็ สะดวกอยู่นะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่ติดปัญหาเรื่องการซื้อปั๊มใหม่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นประมาณ10เดือน10เดือนประมาณ10เดือน ก็คือต้นนี้นะครับต้นใหญ่สุด ของสวนเนี่ยสังเกตดูละอองน้ำก็ทั่วโคกดี นะครับ ก็ได้อยู่ นะครับ ก็ใช้เวลารดนานนิดนึง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันซึมลง วันเว้นวันวันเว้น2วันไม่ไหวนะครับเมื่อวาน อะผมลองเว้น2วัน เมื่อวานมาก็แห้งเลยนะ แห้งเลยแต่ยังไม่ถึงกับแตกระแหงครับแต่แห้งไปนะครับ มันแห้งมากไปหน่อย อย่างหัวเขาก็จะฉีด เป็นหัวบ่าแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โฟกัสไหม เขาก็ยิงเข้าไปที่ต้นเลยนะครับก็โอเคอยู่ แต่ไม่พอใจนะ <laughs> เขาให้น้ำน้อยเกิน โอเควันนี้ก็มาคุยเรื่องน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ เห็นผมพูดถึงไว้2คลิปเนาะการเปลี่ยนหัวน้ำแล้วผมยังไม่ชินกับหัวน้ำปริมาตรน้ำขนาดนี้นะครับยังให้น้ำขาดๆอยู่ นะครับก็ กลัวจะมีผลกระทบนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเริ่มจะแทงยอดนะครับกำลังเริ่มจะแทงยอดใหม่ ชุดใหม่นะครับ ที่ผมเกริ่นไปวันอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะฮะที่ผมเกริ่นไปว่า ทุเรียนเขา ขาดน้ำ นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนหัวน้ำแล้วให้น้ำไม่เพียงพอเนี่ยทำให้ยอดเขาชะงักจากเค็มปุ๋ยมาเจอให้น้ำไม่เพียงพออีกแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาโดนเพี้ยไฟด้วยนะครับผมลองดูเนี่ยมันมี ยอดอ่ะมันมีเพี้ยไฟตอนนี้ก็ต้นนี้ก็เริ่มจะพุ่งขึ้นมาแล้ว คือผม พ่น บิวเลียไปแล้วนะครับแล้วก็ซ้ำไป2รอบ3รอบนะครับก็ ยอดรู้สึกว่า จะดีขึ้นนะครับเนี่ย ยอดเขารู้สึกเหมือน เริ่มจะกลับมายืดขึ้นได้แล้วนะครับ ก็แทงยอดแบบนี้ต้องฉีดยาป้องกันเลยนะครับผมอย่าให้เป็นเพราะว่าเป็นแล้ว ขาดหูขาดตานะครับยอดแทงออกมาแล้วขาดหูขาดตานะครับยอดเสียหายก็เราก็จะเสียใบไป อีกชุดหนึ่งออกมาเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะครับถ้าเกิดเขาโดน เพียไฟแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะนอกเรื่องคือประเด็นจริงผมอยากจะให้เห็นหัวน้ำเฉยๆนะครับ อย่างต้นนี้ก็ เป็นละอองเลยนะ <laughs> เป็นละอองแบบหมอก เหมือนหมอกลงทั่วสวนเลยขนาดว่าผม แบ่งแรงดันน้ำเนี่ยไปทางอื่นบ้างแล้วนะ เนี่ย ผมแบ่งแรงดันน้ำเนี่ย ไปใช้กับรถกล้วยรถอะไรด้วย เพราะว่า พอเขาแรงดันเขาแรงมากๆเนี่ย มันเป็นฝอยเป็นละอองเลยนะครับไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยเป็นเม็ดนะ เป็นละอองละเอียดยิบเลยนะครับเหมือนหมอกเลย ลอยตามลมเลยครับก็ ผมก็เลยลดแรงดันลงนะครับ พอ คือการทำงานของเขานะเขาจะไม่ใช่โหมันจะไม่เหวี่ยงนึกออกไหมฮะมันจะเป็นลักษณะเป็นปะทะ มันจะปะทะไอตัวที่มันเป็นบากอย่างเงี้ยปะทะปุ๊บ มันก็จะยิงออกไปเป็นละอองถ้าปะทะแรงแรงดันน้ำแรงปั๊มแรงเขาก็จะไปละเอียดมากๆ เขาก็จะลอยตามลมไปหมดนะครับไม่ลงดิน นะครับอันนี้เขาก็ ลอยไปกับลมประมาณสัก 20% นะครับลงพื้นลงไปที่ต้นก็ประมาณสัก 80% ก็โอเคกว่าตอนแรกคือละเอียดยิบเลย นะครับลอยตามลมไปหมดนะครับไม่ค่อยลงพื้นดิน นะครับ มันเหมาะกับพวกไม้ประดับ รอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ สร้างความชุ่มชื้นของให้บ้านอย่างเงี้ยโอเคอยู่ ดูดิมันลอยไปนู่นใช่ไหมมันลอยไป <laughs> ตามลมไปหมดนะครับ โอเค สำหรับหัวน้ำอันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม เอาไว้เท่านี้ ให้ชมกันเป็นไง เป็นฝอยเป็นละอองละเอียด นะครับดูชุ่มชื้นดีนะครับผม โอเคครับฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ